ประกาศประกาศถึงนักลงทุนทั้งหลาย ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดเข้ามาในตลาดหุ้นไทยแล้ว ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ไม่อยากถูกหลอกให้เข้ามาฟังเพลงนี้ไม่อยากโดนต้มตุ๋นต้องเข้ามาดู MV นี้ ไม่อยากถูกหลอกให้เข้ามาฟังเพลงนี้ไม่อยากโดนต้มตุ๋นต้องเข้ามาดู MV นี้ ก็โจรโซเชียลหรือพวกมิจฉาชีพเขากำลังเหิมเกริมหลอกคนไปลงทุน โดนปั่นกันหลายรายเสียทรัพย์สินจนหัวหมุนชุลมุนวุ่นวายจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เขาสร้างเพจปลอมแอบอ้างวงการตั้งแต่เซียนหุ้นยันผู้บริหาร โลโก้เขาก็มีนะครับท่านทั้งตลาดหลักทรัพย์และหน่วยงานรัฐบาล ข้อความจูงใจคือกำไรมโหฬารลงทุนแค่นิดเดียวฟันปันผลมหาศาล เขาโม้ว่าเขาน่ะมีผู้เชี่ยวชาญแค่ฝากเงินไว้อาสาเป็นคนจัดการ จะเอาเงินของท่านไปลุยหุ้นยันคริปโตทั้งค่างค่าเงินและสินทรัพย์อื่นอีกเป็นโหลนอนรอเฉยๆเดี๋ยวเงินท่านก็เติบโตได้รวยกันแน่ๆรับรองไม่มีโม้แรกๆอาจมีปันผลคืนให้เพื่อหลอกล่อให้ท่านใส่เงินก้อนใหญ่พอเหยื่อติดกับตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ปิดเพจแล้วชิ่งหนีเสวยสุขสบายใจ มีเหยื่อเดือดร้อนเขาแจ้งความมากมายไม่เชื่อลอง Google ดูแล้วจะพบว่าบานปลาย พิมพ์ค้นหาว่าหลอกลงทุนเข้าไปแล้วท่านจะเห็นว่ามีเขาเพียบและคนสูญเสียจนใจสลาย ที่สำคัญถ้าโดนแล้วได้คืนยากเพราะโจรพวกนี้กระจายเงินไปหลายหลากขนเงินออกไปนอกประเทศเป็นส่วนมากแม้จะจับเขาได้แต่เงินหายเหลือแต่ซากทางที่ดีต้องป้องกันไว้ก่อนศึกษาข้อมูลให้รอบคอบอย่าใจง่ายอย่าใจร้อนเพราะการลงทุนที่แท้จริงไม่มีลัดขั้นตอนไม่มีใครการันตีความสำเร็จอย่างแน่นอนทีนี้มาฟังและดูกันให้ดีจะแนะนำให้ท่านลองเช็คให้ถ้วนทีมีสี่ไม่ถ้าทำครบทุกวิธีท่านจะลดความเสี่ยงไม่โดนหลอกกินเงินฟรี 1ไม่ลงทุนตามคำชักชวนโดยที่ไม่ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ 2ไม่หลงเชื่อผลตอบแทนที่เขาลือว่ากำไรแน่ๆแบบเวอร์วังเกินจริง 3ไม่รีบร้อนต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนทั้งสินทรัพย์เป้าหมายทั้งบุคคลหรือองค์กร 4ไม่โอนเงินมั่วซั่วนะขอวอนห้ามโอนบัญชีบุคคลเพราะพลาดแล้วยากไถ่ถอน นี่คือ4ไม่ควรจำไว้ในทุกตอนก่อนที่ท่านทั้งหลายจะเริ่มการลงทุนเป็น4กฎเหล็กไว้ป้องกันพวกต้มตุ๋นที่เขาชอบแอบอ้างวงการตลาดทุน